สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับมีเครื่องเจ้าโลก วาย เอ็ม นะครับ นี่นะครับ วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม หมายถึงว่าเป็นมือหมุนหน้านะครับถ้าเป็น แอล เอ็ม จะเป็นมือหมุนกลางนะครับ ก็ เจ้าของบอกว่ามันหมุนแล้วมันเหมือนจะติดนะครับแต่มันไม่ติดนะครับ เขาบอกสูบน้ำอยู่ดีๆนะครับแค่ เก็บเครื่องเข้าบ้านแล้วก็กำลังจะออกไปวิทย์ใหม่ก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูอาการก่อนนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไงดีใครจะหมุน
หมุนไม่ไหว
อ่ะงั้นพ่อมาถ่ายคลิปเลย อ่ะยืนถ่าย จับฝั่งนี้ไว้อย่าไปจับฝั่งนี้มีกล้อง อ่ะอย่างเงี้ยอันเนี้ยอ่ะ ดูให้ภาพมันนั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าปั๊มมอดดีนะครับ ภาพครับ เจ้าของเขาจะหมุนไม่ได้รอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าวาล์วมันยกหนักนะครับตอนนี้นะครับ เนื้ออาจจะ อ่าแต่งกระเดื่องวาล์วสักนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะให้มันยกเบานะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ อ่ะนะครับ มันก็ติดง่ายนะครับเออแปลก อ่านะครับปั๊มก็ยังเดินเบาขาดใจได้นะครับ อืม โอ้นี่อะไรหลุดนะครับนี่ ล้อประเทศพัน นะครับ โอ้ อ้าวไม่เป็นไรนะครับจะเปลี่ยนไปใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูน้ำมันก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันมีเบนซินผสมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเคยเจอมาหลายคันแล้วนะครับ โอ้ย อืมกลิ่นมันก็ อ่ะเดี๋ยวขอทดลองแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ากลิ่นมันก็คล้ายๆเบนซินเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ เอาไปเช็คดูวิธีของผมนะครับว่ามันมีปนหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ก็วิธีเช็คนะครับของผมนะครับ เอาน้ำมันใส่แก้วไว้นะครับ ว่ามีเบนซินหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ แก๊สนะครับ นี่ดูนะครับ ไม่ติดไฟนะครับนี่ ถ้าเกิดมีเบนซินปุ๊บมันจะปุ๊บเลยนะครับนี่นะครับ อืม อ่ะดูเรื่องนะครับน้ำมันถือว่าผ่านนะครับ ควันขึ้นควันขึ้น <laughs> อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ฝาวาล์วนะครับแล้วผมจะทำที่ไอตัวกระเดื่องนะครับ ให้มันยกได้เยอะขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามันหมุนคล้ายๆเหมือนมันยกวาล์วไม่สุดนะครับ คราวนี้มันจะหนักแล้วมันเหมือนไม่มีแรงส่งนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะครับว่า ทำอย่างไรนะครับผม อ่าทำอย่างไรที่ว่าจะ ให้มันยกเบาสำหรับยันม่านะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นกระเดื่องนะครับไอเดือไก่กระเดื่องยันม่าไอตัว วาย เอ็ม เมื่อกี้นะครับ ก็วิธีวิธีที่จะแต้มนะครับ กับบางคนเขาก็แต้มหลังอันนี้เขาเรียกหลังนะครับนี่ คือตัวเนี้ยถ้าแต้มหลังมันก็แต้มได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามันไม่เรียบนะ ถ้ามันไม่เรียบแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับมันจะยกยากนะครับวาล์วนะครับ มันจะยกแบบขัดๆนะครับ อาจจะทำให้ อ่าไอตัวยกกระเดื่องวาล์วหักได้นะครับ ก็วิธีของผมนะครับผมจะแต้มนี่ข้างหน้านะครับนี่ไอตรงตัวที่กดกระเดื่องตัวกดตัววาล์วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแต้มตรงนี้นะครับก็ให้สูงกว่าเดิมสักประมาณครึ่งมิลนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่ว่าเคยไปตีบ่าวาล์วมาใหม่นะครับ อ่า คือกระเดื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมวาล์วเดิมนะครับแต่ว่า ถ้าอย่างทางร้านเขาตีสูงนะครับอย่างตีบ่าวาล์วสูงแบบเกือบๆเสมอฝาแบบนี้นะครับ เนี่ยไอตัว ยกกระเดื่องวาล์วตัวเนี้ยมันจะยกได้ไม่เยอะนะครับ แล้วมันจะยกหนักนะครับพอยกหนักปุ๊บมันจะหมุนคล้ายๆเหมือนเรายกวาล์วไม่สุดนะครับมันจะหนักเครื่องเอ่อมันจะหนักมือเราตอนหมุนนะครับ มันจะทำให้เครื่องติดยากนะครับ คราวนี้วิธีการแก้นะครับ นี่นะครับแต้มนะครับตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้อาร์กอนแต้มนะครับ อ่าเพราะว่ามันจะง่ายหน่อยและไม่ได้แข็งนะครับ อ่าโอเคนะครับจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของเดิมนะครับว่าเนี่ยวัดอย่างนี้นะครับ มันอยู่มาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่มิลนะครับ เดี๋ยวผมจะแต้มขึ้นไปประมาณเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ แค่ครึ่งมิลพอนะครับอย่าเยอะนะครับเพราะว่าเยอะมากเกินไปมันก็จะชนกับลูกสูบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเจียให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาวัดให้ดูใหม่นะครับว่าใช้ประมาณแค่นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ก็นี่นะครับแต้มเสร็จแล้วนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเจียแต่งหน่อยนะครับไม่ใช่เจียให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับเจียโค้งๆนะครับเหมือนคล้ายๆของเดิมนะครับ อ่าเวลาวาล์วมันอ่าเวลามันกดมันก็จะไปแบบนี้นะครับมันมันก็จะเหมือนป้ายไปป้ายมาแบบนี้นะครับอ่าเราจะให้ทำต้องให้มันโค้งๆงอนๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับถ้าถ้าไปเหลี่ยมตรงอย่างนี้เลยมันมันมันจะไม่นั่นเกินไปนะครับนะให้มันโค้งอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเจียแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับผม อันนี้เจียพอกเจียเสร็จแล้วนะครับดูนะครับให้มันโค้งๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะว่า มันเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่ะดูนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้าจุดสาม นะครับ นี่ จุดห้านะครับ อ่ะผมจะประมาณนี้พอนะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปใส่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูว่ามันจะหมุนเบาตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมก็ถอดหม้อกรองไปล้างนะครับนี่นะครับดูนะครับ คือเครื่องมันใช้มาระยะเวลานานนะครับมันก็ ต้องล้างบ้างนะครับหม้อกรองนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ล้างเลยมันก็ ไม่ดีต่อเครื่องมากเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็เรามาดูฝาสูบด้วยนะครับเนี่ย ผมแค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นฝาสูบเทียมนะครับ นี่นะครับ วิธีการดูนะฝาสูบนะครับพวกไอ้ เจ้าโลกเจ้าพลังนะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเปิดฝาวาล์วออกมานะครับนี่ ตรงนี้ต้องมีตัวอะไรหนังสือเขียนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยสามมุมเนี่ยนะครับ เขียนทั้งสามมุมนะครับ ที่ผมเจอมานะครับส่วนมากนะครับ แล้วก็จะเขียนตรงนี้ ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไอตัวกระเดื่องตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ กรองอากาศนะครับก็พยายามล้างบ้างนะครับนี่ครับ ก็นานๆช้าก็ล้างสักหนหนึ่งนะครับ น้ำมันหก อ่ะเดี๋ยวให้ผมล้างแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่กระเดื่องแป๊บหนึ่งกระเดื่องอยู่ไหนบ้าง
บนนี้
อ่ะดีนะครับเพื่อน ผมจะให้ดูอะไรนะครับ คือคำว่าฝาสูบเทียมนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างจากฝาสูบแท้อย่างไรบ้างนะครับ ดูนะครับนี่นะครับกระเดื่องวาล์วนะครับนี่นี่นี่คือเข้าที่ปกติแล้วนะครับนี่หมุนไม่ได้แล้วนะครับ ลองดู มันกดไม่ตรงตัววาล์วนะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือหนึ่งปัญหานะครับที่ว่า ทำไมถึง ไม่ค่อยมีคนอยากใช้กันนะครับแล้วก็ ถ้าไปเจอบางฝา มันจะกินน้ำด้วยนะครับอย่างฝาสูบพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับมันก็ใช้แค่ครึ่งเดียวของตัวกระเดื่องวาล์วนะครับ เนี่ยมันก็ต้องไปตามสภาพแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่น็อตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะตั้งวาล์วใหม่นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งวาล์วใหม่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ไก่ตัวนี้จะเผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อยุบนะครับเพราะว่าเราแต้มนะครับแต้มในหน้าหน้ากระเดื่องไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะขอปิดฝาวาล์วแป๊บนึงนะครับ จะได้ลองยกดูนะครับว่าองศามันได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคาบตรงนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะไปเอาน้ำแรงอัดอีกทีนะครับเดี๋ยวนี้ใส่นี้ไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับปิดฝาวาล์วเรียบร้อยนะครับแล้วดูนะครับตอนยกนะครับนี่ อันนี้คือแหนะแล้วนะครับนี่ นี่อันนี้คือช่วงยก อ่า นี่นะครับ อ่ะพอเดี๋ยวลองควงที่เบาไหม ไม่ต้องติดนะควงเฉย เบากว่าเดิมไหม เยอะไหม เออ อ่ะนะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเกจแรงดันให้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ เพราะว่าเกจมันแตกนะครับอย่าไปเสี่ยงใช้แบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะน้ำมันทะลุออกมานะครับเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกับอ่า การพังนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาอ่าเกจแรงดันแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับนี่จะเป็นเกจแรงดันนะครับ ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะถอดตัวเก่าเปลี่ยนนะครับอ่ะนะครับขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวได้ลองติดดูนะครับเมื่อกี้พอผมหมุนไม่ไหวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ว่าจะติดหรือเปล่า เหล่งยัง อ่า นี่นะครับ อ่าเดินนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเกจแรงดันนะครับว่าขึ้นดีหรือเปล่านะครับ อ่าเกจแรงดันขึ้นดีนะครับ อ่าเกจใหม่นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมดูน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องปกติ นึกว่ามีโซล่าปนนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับวิธีการแก้นะครับการยกวาล์วกระเดื่องวาล์วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับต้องให้ระยะประมาณนี้นะครับอย่าให้มันไปเยอะเกินแล้วยกนิดเดียวแบบนี้นะใช้ไม่ได้นะครับมันยกหนักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไปล้างอัดฉีดนะครับตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะ ล้างคราบพวกดำๆนี่ออกให้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะอัพนะครับอยากจะโมอยากจะแปลงแบบไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ